มาครับ มาทำหมึกไข่ต้มยอดขามกันครับวันนี้ นี่ครับ ตั้งน้ำครับ ใส่หัวข่า ใส่ไคร้ ใส่กระเทียม หอม ใส่เกลือไปครับ ตั้งน้ำให้เดือดครับ นี่ครับ น้ำเดือดแล้ว ใส่หมึกครับ นี่ครับ หมึกไข่ ล้างๆ แล้วก็ใส่ไปเลยครับ ดำๆ เลยไม่ต้องเอาออกครับ นี่ครับ เทใส่ไปแล้วครับ ต้มให้สุกครับทีนี้ นี่ครับ น้ำปรุงแล้ว น้ำปรุงก็ใส่ยอดขามลงไปครับ ใส่กลั้นนิดครับ ให้เปรี้ยวปรี๊ดไปเลย นี่ครับ น้ำปรุงก็ใส่ใบกรูดครับ เปรี้ยวได้ออกดีแล้ว ใส่ใบกรูดครับ นี่ครับ ใส่ดีปลีครับ ดีปลีตบพอแตกครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ เรียกว่าน่ากินนี่ครับ เมนูนี้ ทำมาเองครับ จับโยนโยนโยนลงไปนี่ครับ นี่ครับ ว่าน่ากินนัดครับ นี่ครับ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟครับนี่ เอว่าหยาบๆ ครับเมนูนี้ นี่ครับ ว่าหมึกไข่ทุกตัวครับ ว่าหรอยแรงครับพี่น้องเออ